สวัสดีครับ ด้านหลังผมเนี่ยมันเป็นภูเขา เขาเรียกเขาภูคง เป็น background ของแปลงนาที่ผมจะทำกันขายนี่เลยโฉนดครุฑแดงทั้งนั้นเลยนะครับ แถวเนี้ยนะนี่มันเป็นทางลาดยาง สามารถไปอบต.กอนโด 2 กิโลเอง ชุมชนเซเว่น CJ จะอยู่ตรงนั้นเต็มหมดเลยนะครับ ร้านค้าแล้วก็เป็นชุมชนใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เข้ามาก็จะเจอแปลงนานะครับ ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้เข้าหมู่บ้านนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะ เป็นชุมชนแล้วนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยเป็นชุมชนของหมู่บ้านแหลมทองนะครับ ส่วนแปลงนาจะเข้าตรงนี้เลย นี่แปลงนาเราเข้าตรงนี้นะครับ เข้าไปทางเนี้ยตามเหมืองน้ำสาธารณประโยชน์เนี่ยนะเข้าไปประมาณ 150 เมตร ก็จะเจอแปลงนาอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้เลย แปลงนากว้างๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านแหลมทอง เดี๋ยวเราไปดูแปลงนากันครับผมไป ครับผมมาถึงแปลงนาแล้วนะเมื่อกี้ผมเปิดตัวตรงนั้น นี่ครับนี่ เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนหลวงชนบทนะครับ เข้ามาเนี่ย150 เมตรนะครับ ก็จะวิ่งตามเหมืองน้ำสาธารณะเนี่ยเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยหมู่บ้านทั้งนั้นเลยทุกคน นี่หมู่บ้านทั้งนั้นเลยครับ แปลงนาที่ผมจะทำกันขายติดเหมืองแบบนี้เลยนะครับ นี่คือแปลงนี้เลยแปลงนี้เลยนะครับผมแปลงนี้เลย ด้านหน้าเนี่ยกว้างประมาณ 80 เมตรนะครับ ลึกยาวซ้ายขวาเนี่ยประมาณ 195 นะครับ ด้านหลังนู้นนะเป็นพุ่มไม้นู่นพุ่มไม้เนี่ยนะ เป็นสระของอบต.นะครับสระหลวงก็ว่าได้นะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังเลยจากสระออกไปเนี่ยนี่ background ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภูเขาแบบนี้เลย เพื่อนบ้านเขาก็จะปลูกเป็น ต้นตาล10 กว่าต้นอย่างนี้เลย โอ้โคตรสวยเลยนะครับ แปลงนี้นะสวยมากนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าใหม่นะครับ ด้านหน้านี่ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตรงนี้นะเขาใช้น้ำกันแบบนี้ครับทุกคน นี่ เขาจะเจาะรูแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำน่ะลอดไปในแปลงนานะครับ นี่ก็อย่างนี้เลย นะครับ แล้วเขาก็จะเอานี้อุดตอนไม่ใช้น้ำนะครับ ส่วนตรงข้ามกับทาง สาธารณะนี่นะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เขาจะมีสระน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาแล้วก็มีเพื่อนบ้านเต็มหมดเลยนะ อย่างนี้เลยนะครับ แปลงนี้นะตั้งอยู่ที่ตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โฉนดครุฑแดงในเนื้อที่ 9 ไร่ 35 ตารางวา ขายไร่ละ 160,000 บาทนะครับ รวมแล้วอ่ะ 1,440,000 บาทครับผมกับแปลงนี้เลย แปลงเนี้ยเขาทำมาเนี่ยจะแบ่งเป็น2แปลงใหญ่ๆนะครับ หน้ากว้างเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นประมาณ แปลงละ 40 เมตรนะครับ เท่ากับ2แปลงก็80 เมตรนะครับ เอาเพื่อนเอาพี่น้องเนี่ยมาแบ่งกัน คนละ4ไร่ ค่าเฉลี่ยการจ่ายเงินมันก็จะถูกลงนะครับ แบบนี้เลย ส่วนทางที่เห็นนี่นะ มันไม่มีในโฉนดนะครับ นี่เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้หน่อย ส่วนทางตรงนี้นะครับ มันไม่มีในโฉนดนะครับทุกคน มันเป็นทางที่เป็นทางส่วนบุคคลนะครับ ตอนนี้นะท่านเจ้าของเขาบอกว่าถ้ามีคนต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้นะ9ไร่35ตารางวานี่นะเขาจะแบ่งทางออกมาประมาณ150เซนติเมตรนะครับ นี่แบ่งออกมาเลย เหลือประมาณ8ไร่กว่าๆ จากผมคำนวณอยู่นะก็เอา 160,000 บาทคูณ8ก็เหลือประมาณ 1,280,000 บาทจ่ายตามเนื้อที่ที่เหลือนะครับ จ่ายตาม ความจริงนะครับ เพราะว่าเขาต้องทำทางเพราะว่ามันมีสระอยู่ด้านในนู่นน่ะสระหลวงนะครับ สระหลวงอยู่ด้านในจำเป็นต้องเปิดทางนะครับ เท่ากับแปลงนี้โฉนดออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีทางสาธารณประโยชน์เนี่ยด้านซ้ายมือนะครับ วิ่งตามที่ดินเราไป1เส้น ด้านหน้าเนี่ยตามโฉนดเนี่ยมันจะเขียนว่าเหมืองสาธารณประโยชน์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีทาง2เส้นแบบนี้นะครับ ทิศใต้เนี่ยจะอยู่บนเหมืองสาธารณประโยชน์แบบนี้นะครับ นู่นทิศเหนืออยู่ท้ายแปลงที่ดิน ขวามือเป็นทิศตะวันออกนะครับผม ส่วนน้ำเนี่ยนะหน้าฝนเนี่ยเขาจะไม่ทำนากัน เพราะว่ามันจะมีน้ำเจิ่งนองบ้าง เพราะมันเป็นที่นานะครับ มันเป็นที่ลุ่มนะครับ พอสักระยะหนึ่งพอฝนเริ่มหยุดนะครับ น้ำเขาก็จะยุบ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันครับทุกคน ครับผมเข้ามาอยู่ ด้านในแล้วนะครับ ปลายแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่แปลงนี้เลยนะครับ คู่กับสีเขียวเนี่ยครับ หน้ากว้างเนี่ยเขาแบ่งเป็น2แปลงเนี่ยที่ทำมานะครับ แปลงนี้40 ตรงนู้นก็40 แล้วก็ยาวลึกมาเนี่ยครับเขาแบ่งเป็น2แปลงการทำนานะครับ นี่เลย แล้วส่วนนี้ครับเขาจะมีคลอง น้ำทิ้งอยู่ด้านหลัง มันนอกโฉนดนะครับ นี่ครับ ด้านหลังแปลงที่ดินเนี่ยมันจะวิ่งตามเนี่ยใคร นี่คือหลักหมุดจะอยู่แนวนี้ครับ แนวนี้ตรงนี้ไม่ใช่แล้วครับ เป็นของหลวง แล้วเขาก็มีสระน้ำสระหลวงอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งสระใหญ่มาก เขาจึงทำทางเป็นทางสาธารณะเนี่ยเข้ามาตรงนี้ไงครับ นี่ครับต้นตาลที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเรียงรายอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโน่นโน่นโน่นให้ดูภูเขาแน่ เป็น background อย่างดีเลยนะครับ ส่วนทางนะครับที่ออกไปตำบลกอนโดนะครับ นี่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 นะครับ ไปที่อบต.กอนโดนี่ทางนี้เลยครับนี่ ที่ต้นไม้เนี่ยครับ เนี่ยครับวิ่งออกไปกอนโดเนี่ยประมาณ 2 กิโลนะครับแปลงเนี้ยห่างจากกรุงเทพสายใต้เนี่ยนะประมาณ112 กิโลนะครับห่างจากกาญจนบุรีเนี่ยนะประมาณ 24 กิโลครับผมห่างจากอบต.กอนโดนี่ครับ CJ7 อะไรตรงเนี้ยประมาณ 2 กิโลได้ครับ 2 กิโลนิดๆได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูสระหลวงกันนะครับทุกคนสระใหญ่มาก สระใหญ่มากนะครับนี่ เขาเป็นสระสาธารณประโยชน์นะครับทุกคนมีสิทธิ์มาใช้สระนี้ได้นะครับนี่อย่างนี้เลย ส่วนบริเวณที่เขาทำเป็นการกั้นเนี่ยนะเขาดึงดินจากตรงนี้นะเอามากั้นเป็นคันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูแปลงนาเรานะแปลงนาแล้วเนี่ยนะอยู่หลังสระสาธารณะเลยคือแปลงนี้นะครับกับแปลงเขียวๆนี่นะครับนี่เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจ แปลงนาที่มีสระน้ำอยู่ด้านหลังข้างหน้านี้มีเหมืองน้ำของชลประทานนะครับแบบนี้เลยน้ำล้อมรอบแบบนี้เลยนะครับแปลงนี้เลยราคา 160,000 บาทต่อไร่นะครับลองติดต่อสอบถามผมเข้ามานะครับผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ